ผักหวานมาเลย เดี๋ยวรอน้ำร้อนจะกิน
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กาแฟกาแฟ
เดี๋ยวเพื่อนนอนไปก่อน นี่กลางวันไม่ถึงคิวนอนตอนกลางคืน
ไม่ค่อยง่วงเลย
ไม่ง่วงเวลาให้นอนไม่นอนบอกนี่
ด้วยความขยันอดทนสืบสานการกุศลที่หลวงปู่มั่นสอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนถวายไว้ในบวรองค์สัมพุทธาเมื่ออายุคำรบ ครบยี่สิบปีวินัยประเพณีพระพุทธศาสนาจะได้อุป สุดวังเวงว้าเว สุดจะเฮนาหันมีแต่หลวงปู่มั่นพระอาจารย์ผู้ใหญ่พร้อมหลวงพ่อหลวงพี่ผู้มีน้ำใจ สมณเณรสมชายได้อุปสมบท หมดเนอ กังวลเนอ อายุครบยี่สิบปี ภิกษุ ลูกตถาคต เป็นไปตามกำหนด พุทธประเพณีเพราะหลวงปู่มั่น ท่านมีเมตตามอบผ้าไตร
วัดมา
ทุกวัด
ท่านยังขึ้นมา
ใครว่าไม่โลภโมโทสัน
เป็นทุกวัด
ถึงบอกว่าแม่ก็ไปวัดกับเขาก็อยู่ไม่ค่อย
พวกใครพวกมันเนี่ยแม่พวกนี้พวกใครพวกมัน อย่างชุดเก่าก็โดนพวกใครพวกมันก็ไม่เอาเข้ามาเข้ามาก็ชุดใหม่ก็ไม่อยากเอาเข้ามาเพราะมันอาจจะมีเลขนมคมนายใช่ไหมมึงรู้กันน่ะรู้ทันกันแล้วแม่
อืม จะรู้ทันกัน
คิวรถก็มีปัญหากูไปก่อน <laughs> กูไม่อยู่ไอ้พวกนี้ก็อยู่ร้องไห้ตามมันไปแถวเลยบอกมันแล้วผมใส่ภาพตอนท่านมรณะไงกำลังยกยกยก
อ๋อ ลกยกร่าง
ไปดำ ใช่ยกร่างจากโรงพยาบาลมานี่แล้วก็บรรจุใส่ลงอะไรไปเลย
แล้วพอเห็นตรงนั้นก็
เออร้องไห้น้ำตาร้องเป็น ถึงที่มันก็ทำทำทำไม่ทำก็ไม่ต้องทำ
แล้วแล้วพวกญาติพี่น้องน้องๆหลวงพ่อเข้ามา ดูแล
เออเขามาตอนนี้เป็นน้องของพ่อเป็นวิยาอยู่ดูแลทั้งหมด
คุณลุงคุณสุตะ
อ่าแต่ที่ที่แม่ก็นั่งคุยอ่ะที่ผมพาไปนั่งคุยนั่นแหละพอคุยเสร็จใช่ไหมเออคนนั้น
คุณตา
กับกับทีมที่ชุดที่ไล่ออกมันก็ขัดดิไม่เอาเข้ามา ใช่ป่ะไม่เอาเข้ามาคุณก็ไปตั้ง
ก็น่าจะเป็นบางคนที่ว่าดูว่าไม่ไหวจริงๆก็ให้เขาพักไปอะไร
อืมเปลี่ยนขั้วใหม่
ถ้าอย่างคุณโชคอะเขาเป็นคนรับแขก
เขาขอมาเห็นบอกว่าเดี๋ยวบอกเขาให้ตอนนี้เขาใบสมัครให้สมัครใครที่ทำงานขาวคนเก่าให้เขียนกรอกเข้ามาบางคนก็เขียนเข้ามาเขาก็ปัดตัดออกปัดออกคนเก่า
อ๋อก็ อ๋อ มาเริ่มต้นใหม่กัน
อันไหนลิสต์มากก็ตัดออกให้ไปตัดเขาไม่ได้เพราะบริวารเขามีอยู่
ประวัติหลวงปู่สมชาย เฮยประวัติหลวงปู่สมชาย มากมายมหาศาล นี่เพียงหนึ่ง ในล้าน กันเท่านั้น และ นาง เล่าเรื่องในอดีตเมื่อชีวิตบรรพชาพำนักอยู่ที่วัดป่า ศรีไพรวัน ในหนึ่งพรรษาที่วัดป่าแห่งนี้ได้ฟังเรื่องดีๆของหลวงปู่มั่นสามเณรสมชายตั้งใจไปกราบกรานสามเณรสมชายตั้งใจไปกราบกรานหวังจะพบพระอรหันต์ในการปัจจุบัน ครั้นออกพรรษาจึงกราบลาหลวงพ่อเพื่อจะจาริกต่อไปพบหลวงปู่มั่นพร้อมพระภิกษุห้ารูปด้วยกันเดินทางดนดันไม่กลัวอันตรายค่ำในนอนนั้น ไม่หวั่นไม่วาดพบวัดพักวัด ไม่ขาดวิสัยพบครูบาอาจารย์นมัสการฝากกายกับพระอาจารย์ผู้ใหญ่ อีกหลายหลายองค์ศึกษาข้อวัด ปฏิบัติฝึกหัด กรรมฐานผลบุญบันดาลดังสวรรค์เสริมส่งทุกสำนักน่าศรัทธาได้เรียนวิชาสายตรงหลวงพ่อหลายองค์ท่านก็คงเมตตากว่าจะถึงหลวงปู่มั่นประสบการณ์มีมาก กว่าจะถึงหลวงปู่มันประสบการณ์มีมากถูกทดสอบอย่างหนัก ในหลักพระศาสนาด้วยความอุตสาหะไม่ลดละศรัทธา หลวงปู่มั่นท่านเมตตาสามเณรสมชายหลวงปู่มั่น ท่านเมตตา รับเข้ามาเป็นศิษย์ สอนหลักธรรมนำจิต สอนลูกศิษย์ปัญญาใส จดจำชัดเจนสามเณรสมชายปฏิบัติรับใช้ คุณครูบา อาจารย์ เอ้ย
ติดกระดาษแบบ
สวดมนต์ทำวัด ปฏิบัติเป็นนิจ สวดมนต์ทำวัด ปฏิบัติเป็นนิจถวายตนอุทิศในพระกรรมฐานณวัดป่าบ้านหนองผือจนขึ้นชื่อเชี่ยวชาญอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครรับใช้หลวงปู่มั่นด้วยความขยันอดทนรับใช้หลวงปู่มั่นด้วยความขยันอดทนสืบสานการกุศลที่หลวงปู่มั่นสอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนถวายไว้ในบวรองค์สั <coughs> ซ้ำหน่อย <coughs> เดี๋ยวลองฟังข้างท้ายได้เสียงแหบเยอะไหม
อ่าชุดท้ายแหบเยอะครับแม่
นะ
ครับ
ลองลอง ปฏิบัติรับใช้ คุณครูบา อาจารย์ อ่ะต่อตรงนี้เลยดีกว่า
ครับ
ต่อจากครูบาอาจารย์เลยนะ
ครับผม
<coughs>
อันนี้มันมันไม่อยู่ ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวหรอกยังต้องการให้มันสวิง
โอ้ ย สวดมนต์ทำวัดปฏิบัติเป็นนิจสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติเป็นนิจถวายตนอุทิศ ในพระกรรมฐานณวัดป่าบ้านหนองผือจนขึ้นชื่อเชี่ยวชาญอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครรับใช้หลวงปู่มั่นด้วยความขยันอดทนสืบสานการกุศลที่หลวงปู่มั่นสอนจริยวัตรปฏิบัติมิให้ขาดสั่นคลอนถวายไว้ในบวรองค์สัมพุทธาเมื่ออายุคำรบ ครบยี่สิบปี เออ เมื่ออายุคำรบ ครบยี่สิบปีวินัยประเพณีในพระพุทธศาสนาจะได้อุปสมบท ตามโจตนาแต่ขาดบิดรมารดาที่จะมาอุ้มไตร สุดวังแมง <coughs> เอาใหม่ <coughs> ลองฟัง